กระต่าย ทำรังครับ เตรียมคลอด เขาก็จะคาบหญ้าหลังจากคาบหญ้าไปเต็มนะครับ แล้วก็จะ กัดขน หลังจากคาบหญ้าก็จะกัดขน ตอนนี้ก็คาบหญ้า เข้าไปไว้ในนี้ครับ ในกล่องคลอด อันนี้คือกล่องคลอดครับที่ผมเตรียมไว้ให้ เสร็จแล้วเขาก็จะกัดขนแล้วก็ทำรัง ตัวนี้คือนิวซีแลนด์ไวท์ครับ นิวซีแลนด์ไวท์ ก็ผสมกับตัวนี้ครับผสมกับ ตัวนี้ พ่อดำภูพานครับ ภูพานหนึ่ง พ่อดำภูพานหนึ่ง ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปครับเพราะว่ายุ่งๆอยู่หลายเรื่อง ก็ ทั้งหลานประสบอุบัติเหตุนะครับก็เลย ยุ่งๆตัวเองก็ไม่สบายครับตอนนี้ เป็นหวัด นี่ครับ กระต่ายบ้านหรือกระต่ายป่ามันก็จะเหมือนกัน ในการเตรียมรังคลอด ถ้ากระต่ายป่าก็อาจจะขุดรูนะครับ กระต่ายเนื้อกระต่ายเลี้ยงแบบนี้ก็จะคาบหญ้า จบคลิปขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม ไม่มีอะไรมาก ช่วงนี้ยุ่งๆครับ